ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เริ่มที่ DOW JONES กันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะมีสีเส้นนะครับ เป็นเส้นค่าเฉลี่ย สีส้มจะเป็น ยี่สิบห้า สีฟ้าจะเป็น ห้าสิบ สีเหลืองจะเป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็สีม่วงจะเป็น สองร้อย ในตัว DOW JONES ตอนนี้เป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ สามหกหกห้าเจ็ด ถ้าใครอยากจะขายก็ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ส่วนใครอยากจะซื้อนะครับ แนะนำซื้อใน สอง บริเวณนะครับ ก็คือ สามห้าหกสองหนึ่ง กับ สามสี่แปดห้าศูนย์ นะครับ ช่วงนี้เป็นไม้แรก ไม้ที่สองก็จะเป็น สามสามสี่ศูนย์สาม หรือ สามสองเจ็ดศูนย์ห้า นะครับ โดยประมาณ ต่อมาก็จะเป็น S and P ห้าร้อย คล้ายกันนะครับ pattern นี่เหมือนกันเปียบเลย โดยที่ อ่า มันไปชนฟิโบนัชชี หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ที่ สี่เจ็ดหนึ่งห้า แล้ว แล้วก็มาปิดตลาดที่ สี่หกเก้าเจ็ด ใครสนใจนะครับ ผมแนะนำไม้แรกอยู่ที่ สี่ห้าสี่ห้า หรือ สี่ห้าสี่เจ็ด ไม้ที่สองที่น่าสนใจคือราวๆสัก สี่พันสี่ร้อย นะครับ สำหรับตัว S and P ห้าร้อย ใครอยากขายตอนนี้ขายได้เลยนะครับ ต่อมาเป็น NASDAQ นะครับ ตัว NASDAQ เนี่ยต้องบอกว่ามันวิ่งค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปชนที่ Golden Ratio ที่ หนึ่งหกหนึ่งแปดหก จุดนะครับ มีความน่าสนใจตรงที่ว่าใครมีอยู่เนี่ยผมว่าถือคอยให้ชนตรงนี้นะครับ มี upside อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใครอยากจะซื้อก็รอก่อนนะครับ ไม้แรกก็คือประมาณ หนึ่งพัน โทษครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ ไม้ที่สองก็ลองมองกันที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ ต่อมาเราข้ามไปที่ประเทศจีนกันนะครับ จีน A share หรืออย่าง CSI สามร้อย นะครับ ในตัวจีน A share เนี่ยก็เหมือนกับลูกลูกผีลูกคนนะครับ เหมือนมันจะขึ้นก็ไม่ขึ้น มันจะลงก็ไม่ลงนะครับ มันยังคงอยู่ในสามเหลี่ยมอยู่นะครับ แม้ว่าตัวไส้เทียนจะหลุด แต่ว่าความน่าสนใจก็คือ ถ้ามันไม่หลุดแนวรับสำคัญก็คือที่ผมตีไว้เนี่ย อย่างถ้าอาทิตย์หน้าเนี่ย ถ้าไม่หลุดประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย หรือเลวร้ายสุดประมาณสัก สี่พันหกร้อยแปดสิบ เส้นนี้นะครับ สีเหลือง สี่หกแปดห้า ผมว่ายังพอทยอยเก็บได้ในในไม้โซนนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ทุนต่ำๆ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในจีน ก็พยายามจะซื้อจีนรวมกันทั้งหมดทั้งจีน All China จีนทั่วไป จีนฮ่องกง จีน H share อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามรักษาสัดส่วนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไม่เกินนี้แล้วกัน เผื่อว่าตลาดมีการปรับอะไรลงมาเยอะๆ จะได้แบบไม่เสียหายหนักมากในตัวพอร์ตเรานะครับ ต่อมาฮั่งเส็ง Index นะครับ ฮั่งเส็ง Index นี่ไม่ผ่านแนว trend line อันนี้นะครับ ก็ สอง อาทิตย์แล้ว เหมือนจะผ่านชนปุ่มเจอแดงแดงแท่งแดงยาวๆสองแท่งเลยอย่างนี้ไม่สวยนะครับ แบบนี้มีโอกาสที่จะลงไป ผมว่าอาทิตย์หน้ามีโอกาสที่จะลงไปพักถึงขั้นโซน สี่หมื่นสี่พัน สองหมื่นสี่พัน นะครับ หรือ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ก็ถ้าลงจริงก็น่าเก็บไม้หนึ่งนะครับสำหรับฮ่องกง ฮั่งเส็งเทคก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราดูภาพแนวนี้ก็คือขึ้นแล้วก็ลงสองแท่งติดเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวฮั่งเส็งเทคมันจะเป็น spinning top มากกว่าจะเป็นแท่งแดงยาวๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นว่าโซนแนวรับตรงนี้ หกสองสองเจ็ด เนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะครับ เพราะงั้นผมมองว่าถ้าใครรับความเสี่ยงได้ตรงนี้น่าทยอยเก็บไม้หนึ่ง อีกไม้หนึ่งก็จะเป็นโซนแนวรับตรงนี้เลย ซึ่งหมายความว่ามันจะเป็นแนวที่ ทุกๆ ครั้งที่มันลงมาถึงตรงแถวๆโซนนี้มันจะมีแรงซื้อกลับเยอะมาก ก็ลองลุ้นกันดูนะครับว่าจะลงไปถึงไหม อาจจะถึงอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ ส่วนใครอยากจะขายนี่มันถ้าเกิดซื้อตรงนี้มันเลยเวลาขายแล้วครับ เป็นแนวซื้อเพิ่มมากกว่า ต่อมานิเคอีนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ ช่วงเป็น ในเดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ตอนช่วงประมาณสักออกัสกันยานะครับ สิงหากันยาแล้วก็ตุลานะครับ มีขึ้นสุดลงสุด แต่ตอนนี้มันเปิด gap นะครับ ผมมองว่ายังไงญี่ปุ่นเนี่ย เอาแนวรับที่น่าสนใจก็คืออยู่ที่ สอง แนวนี้คือ สองหมื่นเจ็ดพัน กับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ตอนนี้ สองหมื่นเก้าพัน ผมว่า ยังไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ส่วนใครอยากจะขายผมว่าไปรอขายที่ สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เนี่ยโซนเนี้ย สามศูนย์เจ็ดแปดสอง หรือ สามหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณนะครับ ต่อมาเกาหลีนะครับ มีการพักมาแล้ว สี่ สัปดาห์นะครับ โซนนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับ น่าสนใจ คือมันมาอยู่แถวๆแนวรับสำคัญแถวนี้นะครับ หรือ Golden Ratio ที่ สองพันเก้าร้อย ผมมองว่าใครสนใจเกาหลีนะครับ อ่า เคยรอมานานแล้วตั้งแต่ช่วงนี้เนี่ย ตอนนี้น่าทยอยเก็บได้นะครับสำหรับเกาหลี ส่วนใครจะขายอย่าพึ่งนะครับ รอไปขายที่ สามพันสามร้อย ทีหลังดีกว่า ต่อมา SENSEX นะครับ SENSEX ก็จะเป็นหุ้นของตัวอินเดียนะครับ SENSEX นี่ชัดเจนนะครับ ขึ้นไปขึ้นขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็มีการย่อลงจริง เจอเป็น แท่งแดงยาวแต่สุดท้ายก็คือเหมือนกับมีแท่งเขียวคอยช่วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับ ในตัวเขาเรียกว่า pattern ของ SENSEX เนี่ยผมว่ามันขึ้นมาเยอะ เพราะงั้นแนวรับที่น่าสนใจสำหรับผมเนี่ยก็คือเหมือนเดิมครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แนวแรก แนวที่สองคือ ห้าหมื่นสองพัน ครับ ส่วนตอนนี้ใครอยากขายขายได้เลยครับ มีความน่าสนใจในการขายมากกว่าซื้อนะครับ ต่อมา SET ไทยนะครับ SET ไทยเนี่ยมีการเขาเรียกว่าเหมือนเกิด double top ก็คือชนแนวต้านสองครั้งแล้วก็ไม่ทะลุนะครับ ดูเหมือนว่าอาจจะลงมาพักตรงแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์หรือเปล่านะครับ ที่ หนึ่งห้าเก้าห้า อย่างไรก็ตามแต่ถ้าไม่หลุด หนึ่งห้าเก้าห้า ก็น่าจะ sideway เป็นสอง อ่า สองเส้นดำทึบของผมเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีความน่าสนใจที่ว่าถ้ามัน sideway อย่างนี้ก็อาจจะเป็นการสะสมพลังเพื่อไปต่อก็ได้ เพราะว่าแนวโน้มภาพใหญ่มันยังขึ้นอยู่นะครับ ใครสนใจหุ้นไทยนะครับ ผมมองว่า แนวเนี้ยถ้าไม่หลุดก็พอเก็บได้นะครับ แนวที่สองคือถ้าหลุดก็ไปมองกันที่ หนึ่งห้าห้าแปด โซนนี้ แนวที่สามก็จะเป็นโซนนี้ แถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย โดยประมาณเป็นเลขจิตวิทยานะครับ ต่อมาก็เป็น เวียดนามนะครับ เวียดนามหลังจากทะลุสามเหลี่ยมขึ้นมาก็ขึ้นยาวนะครับ ตอนนี้ มันเจอโดจิก็คือไม่ไปต่อแล้วกำลังเลือกทางอยู่ แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยมันขึ้น ใครถือเวียดนามอยู่นะครับ อาจจะไปรอขายรินกำไรออกที่ ตรงนี้ ไฮเดิมนะครับ หนึ่งห้าหกห้า ซึ่งมันเป็นโซนที่เขาเรียกว่า มี upside เนี่ยให้เราอยู่ประมาณสักเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ มาซื้อตรงนี้คงคงคงไม่น่าซื้อนะครับ แต่ถ้าขายก็รอขายตรงนี้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดมันย่อลงมานะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือโซนประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นโซนแรกนะครับ โซนที่สองในการซื้อก็คือ หนึ่งสามห้าห้า โดยประมาณ ต่อมาอีกสองดัชนีสุดท้ายก็คือยุโรปนะครับ โอ้ ขึ้นชัดเจนนะครับ คล้ายๆ DOW JONES หรือ NASDAQ นะครับ แบบนี้คือทะลุ สองจุดหกหนึ่งแปด ไปเรียบร้อยนะครับ ผมตีเป็น high เก่าก่อนอันนี้ที่หลายปีก่อนเนี่ย ปรากฏว่า มันอยู่ที่ สี่ห้าเจ็ดห้า เพราะงั้น ตอนนี้ต้องมี upside นะครับ คือใครใครถือมาอยู่ยังไม่ขายเนี่ย จะรอไปขายที่ สี่ห้าเจ็ดห้า ก็ได้นะครับ มี upside ประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครอยากจะซื้อเนี่ย ผมว่ารอมันย่อเห็นไหม ช่วงตุลาต้นๆเนี่ยมันมีการย่อลงมาพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันย่อลงมาอีก ผมว่าโซนที่น่าเก็บก็จะเป็นสัก สี่พัน ถ้วนโดยประมาณนะครับ เราขยับจาก สามพันแปดร้อยห้าสิบ มาเป็น สี่พัน ถ้วนนะครับสำหรับ ยุโรปนะครับ ที่ที่มันเขาเรียกอะไรอะ earning ก็ออกมาดีนะครับ ประกาศงบก็ออกมาดี ทุกอย่างเศรษฐกิจดูขยายตัวดูดีขึ้นนะครับ ต่อมาตัว Sto หกร้อยนะครับ คล้ายๆกับ ห้าสิบ คือ pattern เหมือนกันเปี๊ยบนะครับ เหมือนกัน คืออันนี้เนี่ย อ่า ถ้าจะเอาแบบเกณฑ์จาก Sto ห้าสิบ ก็จะเหลือ gap ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเราจะเอาฟิโบนัชชีมาช่วยจับก็ อันนี้ก็จะเหลือ gap พอสมควรในการขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ใครอยากจะซื้อนะครับ ผมว่ารอแถวๆเนี้ยโซนเนี้ยแนวรับ สี่ห้าสาม สี่หกสอง ช่วงนี้นะครับ ในการเข้าไปรับมากกว่านะครับ หรือถ้ามันขึ้นไปเรื่อยแล้วลงมาย่อแถวๆนี้ก็จะเป็นแนวรับถัดไปอยู่ที่ สี่เจ็ดห้า แต่หมายความว่ามันต้องขึ้นมาพอสมควรก่อนแล้วค่อยย่อนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ารับตอนนี้เลยอาจจะเสียเปรียบนะครับ ต้องดูแนวโน้มตลาดนิดนึง ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับตัวการสรุปดัชนี ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ก่อนจากกันก็ขอฝากขายของนิดนึงสำหรับคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีทั้งหมด แปด หัวข้อนะครับ หัวข้อที่คนชอบมากสุดก็คือหัวข้อ สี่ กราฟเทคนิคนะครับ ที่ผมพูดไปเนี่ยครับก่อนหน้านี้ แต่ว่าใช้แค่แนวรับแนวต้าน candlestick ใครอยากสนใจใช้หมดเลยก็ตามนี้เลยครับ มี สิบเอ็ด เครื่องมือนะครับที่น่าสนใจ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ money management จิตวิทยาการลงทุน macroeconomic กองทุนหุ้น การอ่านงบการเงินอย่างง่าย อัตราสัดส่วนทางการเงินที่ควรรู้นะครับ ในการลงทุนในบริษัทในหุ้นรายตัว แล้วก็สุดท้ายก็เป็นกลยุทธ์รายตัวนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงนี้ส่วนราคา สองร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ใครสนใจหัวข้อไหนเลือกเรียนได้เลย อ่า ใครสนใจก็ทัก ไลน์เข้ามาครับ แอดไลน์ที่เชษอัศวินนะครับ หรือว่ายิง คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามตลอดมานะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์ถัดไปสำหรับดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลก สวัสดีครับ